เอายังไม่ยอมแพ้ครับเสียกรครับ เมื่อกี้นี่ขาสะดุ้งหักนะครับ ขาหักฝั่งนี้ครับผม ก็เลยลองใหม่ครับผมก็เลยเอา ดามครับยังไงวันนี้ต้องลองให้ผ่านครับ ลองให้ผ่านครับลองให้ผ่าน ยัง ไม่เคยไปทะเลอยากเล่นทะเลแต่เนี่ย ฮะ
คิดถึงทะเลจังเลย คิดถึงกระบี่จังเลย
<laughs>
พาไปกินปูดำหน่อย
ถ่ายรูปปะ
ฉันจะโบยบินไป
ตกน้ำเด้อ ด้านหลังมันเป็นภูเขาครับ เป็นทางภูเขาขาดนะครับ
กำลังสวยเลยแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์กระทบกับ อันนั้น
เสียก่อน ต้องยกอ้อย่อคู่ก่อนครับพูดอะ จักเป็กก่อนครับ <laughs> ยกอ้อย่อคู่ครับบัดนี้ ได้เลิกได้งามได้ย่ามแล้วครับที่จะล่องสะดุ้งไม้ครับ อันนี้ล่องครับอันนี้ ทำขาสะดุ้งใหม่ครับ รอบเมื่อกี้เรา ลงไปลองตรงนู้นนะครับแต่ทีนี้เราจะลองตรงนี้เลยนะครับ เสียกรบอกว่ามันก็มีปลาไปหมดนะครับ มีปลาไปหมดแหละ จะโชคดีไหมถ้าโชคดีก็ได้ครับ ตอนนี้เวลาค่ำแรงครับ เอา
ไม่เวียกลำหนึ่งก็นักขั้นคนไปดอก
ได้ที่แล้วครับ นี่ละ ลองเลยตรงนี้ละ ไผสิบอกถึกเนาะกระเทียมมัน ได้มันเด้มันอยู่นี่ละปลา เอาได้ที่ครับผม เราจะลองกันตรงนี้เลยครับ นี่แหละปลามันอยู่ตรงนี้ครับ
เชอรี่อยู่ในเรื่อง
ลงเลย ซื้อนี่แหละซื้อมันนะ เออ มองนี้ละมองมันปลา
ตรงนี้มันลึก
ปลามันจะมาหากินอยู่ตรงนี้แหละ โอ้โห นี่ครับ
เชอรี่ออกหากินแล้ว
เบย พอดีครับ แว่นมาถ่ายรูปตรงนี้สิ คุณแว่น ปลาโดมันอยู่นะมึงสิวะครับปลาโด
ปลาโดมันจะอยู่เตือนเนี่ยครับ
อ๋อ
ปกติก็ได้มื้อละสี่ห้าตัวแล้วครับรุ่นโลกว่ารุ่นสองโล
อ๋อ ช่างกรบอกว่า เสียกรบอกว่าปลาโดมัน เวลาเวลาตอนค่ำแบบนี้มันจะชอบน้ำตื้นนะครับมันขึ้นมาตรงน้ำตื้นครับ
เอาเลยนะครับขันสู้แง่กัน
ครับ
ลุ้นกันค่ะลุ้นกัน
เอาไปลุ้นกันครับว่าจะมีไหม อันนี้ลองนะครับลองสะดุ้งนะครับ ถ้าถ้าถือนี่แสดงว่าสะดุ้งนี่มันครับ
มันได้ตัววะ
เออ หมานบ่หมานบ่ เอาหมานไหมหมานไหม ฮะ
มัน
ตึกตึกบ่ ห่วย
ติงสะดุ้งนิดว่ามันว่า
เอาเอา
โดดออกแล้วตัวนึง
เฮ้ย โว้ ได้หมานเสยครับ ได้ปลาดู ตักขึ้นมาเบิ่งดูมันตัวใหญ่ปานใดครับ
มัน สองโลครับ
ตัวหนึ่งมันโดดออก
อ๋อ ตัวหนึ่งออกแล้ว
นึกออกแล้วมาเนี่ย
อ่านี่ขนาด ขนาดสะดุ้งลองนะครับลองสะดุ้งนะครับ
ยอดไปเลยยอดไปเลย
<laughs> ขนาดลองสะดุ้งนะครับเนี่ยลองสะดุ้งได้ปลาชะโดครับ
โดดออกหนึ่งโซ่
มัดไปครับกันมันโดดออก
โอ้ย เอามาเอามาเอาไปต้มแรงนะเนี่ย ปกติสกรก็จะหาหาได้มาแล้วก็มาขายนะครับ ได้มาแล้วก็มาขาย คือเขาหามาขายอยู่แล้วครับ เราก็มาซื้อที่ที่ตัวสดๆเลยครับที่สดๆเลย
อาชีพหนึ่งค่ะแถวบ้านเรา
อืม
อาชีพหนึ่งแถวบ้านเรา
<laughs>
ไอ้ผมมัดใส่ขวดไปแล้วครับผมขวดฟังแล้วครับได้
ประมง
เออ <laughs> เอามาเบิ่งดูตัวใหญ่ปานใด
เอาไข่ไปต้มแรงนะจ้า
เอาเสียไอ้แม่สีร้อยน้ำไปเด้อ
ครับครับ
บ้านโล ไปนี่นะครับ
อืม
โลสี่โลห้านี่นะครับ
นี่ครับ
ซื้อกันแบบสดๆเลยได้เนี่ยซื้อกันแบบอยู่กระทั่งเลยได้เนี่ยไปเอา
อืม ซื้อแบบสดๆเลย
ซื้อแบบอยู่กระทั่งเลยได้เนี่ย
อืม เอาไปต้มแรงเลยครับ
ซื้อไปต้มได้
โอ้ใครเนี่ยอยู่ครับ ยก
ขนาดร่องซื้อมานี่
ร่างขาสะดุ้งได้ประโดอีลิสหมานครับยก
<laughs> โอ้ ใส่มาเบิ่งดูตัวใหญ่ป่ะครับ อืม ซุปเปอร์เน่าซื้อเลยครับเนี่ยซื้อเอาไปต้มแรงเลย
ขายจากบาทล่ะ
อ่า
นาทีประมาณ ไม่ถึงสองโลครับ
อืม
นี่ครับ
ปลาโถจับจับจับ
เทียบกับขวด โคกครับ
มันโตใหญ่สุดไหมครับปลานี่
บัวครับ
ฮะเคยได้ใหญ่สุดส่ำใดครับแต่ก่อน
ใหญ่สุด สี่หาโลเลยครับ
ฮะ
สี่โลกว่าครับ
สี่โลกว่า
ครับ
เอ
ตัวนี้สิอยู่ประมาณ
อ ชะโดนี่วะติ
โลกว่าครับแมนครับ
อืม
นี่ครับขวดโคก
กดโคก
โคกที่เท่านี่ครับ
อืม เคยได้อยู่ตัวหาโลก็มี
แมนครับ
อันนี้โลกว่า
แมนครับ
โลกว่านี่เขาขายเท่าไหร่ครับ
เอ้า พี่บ่จักบาทบ่ครับสี่สิบบาทให้จักบาทครับ
ฮะ
โลละสี่สิบโลเท่าไหร่
อืม
คันโลกว่าครับ
เอาให้ร้อยหนึ่งไป
ครับครับ
ตัวนี้เด้อ
ครับ
ซุปเปอร์ยาวให้หนึ่งร้อยครับ ต้มแรง
พอดีเลยครับกับเทียบขาไหมล่องมึงพอดีครับ
ฮะ สร้างได้ก็มันเลยสะดุ้ง
สร้างกวนครับ ตามกวน
มาเบิงมาเบิงแต่เว้นหมดครับเห็นเล่าเอาไปล่องอยู่หันที่แรกก็ว่าประสบความสำเร็จครับมันขาหัก วันนี้เลยมาเฮ็ดอีกวันนี้ครับ
อันนี้เป็น
ล่องอยู่ตื่นๆเลยครับวันนี้ได้เลยครับหมานเลยครับวันนี้ เอาเจแว่นจับเบิ่งดูจับเป็นมาจับปลา
โอ้
จับปลาจากมือนี่
จับปลาสองมือ
ตอนนี้ครับเดี๋ยวเอาแค่เขาหนีมาเลยครับ
ครับครับ ครับผม
โอ้ พี่ ไอ้ของพี่อีกนะเนี่ย
<laughs> ใหญ่กว่าของพี่อีกนะนี่
ใหญ่ของพี่อีกนะเนี่ยรู้ไหมเนี่ยเห็นไหม
โอ้ย ถ้าคงพี่รุ่นนี้นี่น้องคงอยู่ไม่ได้แล้ว
มันใหญ่ของพี่มากเลยนะเนี่ยรู้ไหมนี่โอ้
ถ้าคงพี่รุ่นนี้นี่โอ้ย
สลบเลย โอ้ได้ไปต้มแล้วอ่ะพี่น้อง
กำมึงดู
ทำแบบนี้สิป้าด แบบนี้กำมะหุมเลยอ่ะ ถ้ากำแบบนี้มันไม่คุ้มนะ
มันเหนื่อยแล้วครับ มันดิ้นเหนื่อยแล้ว
ใช่ใช่เต้น
ปลาสดๆครับวันนี้ครับ อ่า มาเบิ่งงานครับพี่น้อง มาดูงานไม่หมานงานเขาเลยเลยมาที่เขื่อนครับ มาเห็นพี่กรแกกำลัง ยกสะดุ้งครับ เลยพาพี่น้องมาถ่ายคลิปล่องเบิงครับ ได้ปลาไปต้มแรงเลย <laughs> หนึ่งร้อยบาทโว้ยพอซื้อได้เนาะ
แม่นแม่นมาซื้ออยู่กับหมองเลยพี่น้องมาเล่น
ฮะ ซื้ออยู่กับหม่องครับ
มาอยู่กับอากาศเย็นๆเลยค่ะช่วงนี้มันช่วง วันหยุดอยู่แล้ว วันหยุดอยู่แล้วเด้
แต่ว่าผู้ขายกับพ่อขายหรอกว่าสาล่องสะดุ้งอยู่เนาะ
ขายอยู่ครับตัวละร้อยครับ
<laughs> ลองสะดุ้งเนาะ
สิบตัวกับพันแล้วครับ
เออ
หาหาเงินได้
เคยเคยได้หลายสุดมือละจักโตครับ
พันเนี่ย
ปลาโดบ่ครับหรือว่าปลานิ่นหรือว่าอะไรครับหรือร่วมกัน
รวมเลย
รวมเบิดไหม
ร่วมหมดกะ อยู่ โอ้ ก็ หลายอยู่กับห้าสิบหกสิบตัวคนละครับ
อ๋อ
ยามมื้อคืนก็ออกหาแม่นบ่จ้ะ
ได้เงินมือ
ปลานิ่น
ได้เงินมือละพันสองพันพุ่นละติ
พันกว่าบาทเนี่ยครับ
อืม
มือมันกับสองพันอยู่ครับ
โอ้ หาสะดุ้งหักเด้น
ธรรมดาเด้อพันสองพันอยู่แล้ว หา
หักหัก
ธรรมดาไอ้ผมคิดว่าสิมันไปหนาอยู่ครับ
จนเต็ม
อ๋อ
หาจนเต็มถัง
ไอ ยามคืนเราหาป่ะครับนี่
พอครับ
ยามคืนมาไป ไปแต่ยามเว้น
รู้ว่าร่มมันสิมาตอนไหนไหมครับมันเขาของยาก
อืม อ่า
รายช่างเบี้ยนกับร่มยังสี่ยังไปยากไม่ยากเลย
อืม เอาได้ปลาไปต้มแรงครับพี่น้องมื้อนี้
ขึ้นระวังด่างเขาเจ้า
ฮะ
เนี่ยมันขึ้นเครื่องระวังด่างเขาเจ้าก็
เพิ่นก็ใส่ด่างน้ำเด้อพ่อ
ใส่ด่างใส่บ่รู้ว่าเขาสิไป
อืม
ว่างคุณว่ายังสิด่างคนบ่สินะครับ
เออ ครับ อีพ่อเปลี่ยนรถอีแตกสิไถใส่
เลื่อนลอยเอาผมไปไว้
อืม
มันน้ำน้ำไหนมันบกลงอยู่ไปจักสองสามไห้ก็จะมาไถไหม
อืม อ่ะโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะพามาดูเสี่ยกร ยกสะดุ้งครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปที่เรือเลยครับ ไปยกโน่นแหละกลางน้ำเลยครับ <laughs> จะเป็นยังไงครับ วิถีชีวิตชาวประมงน้ำจืดครับพี่น้อง คอยติดตามเบิ่งกันนะครับ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมาเฮ็ดให้เบิ่งครับเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง อ่ะ บรรยากาศลมแรงครับตอนนี้ครับ หนาวด้วยครับ